แล้วครับจบคู่นี้เป็น คู่ต่อไปจะเป็นเพชรเก่งกาจกับเหลี่ยมเพชร จากนั้นจะเป็นเพชรอาเซียนเกียรติจำรูญกับตะเคอเล็กตอหมอศรี จากนั้นก็จะตามด้วยสามารถสบายสบายคาราโอเกะชิงแชมป์35 กิโลกรัมกับพลายดำธนพลรีสอร์ทครับ
ครับผมใช่ครับ ก็เดี๋ยวกับเพชรนาทีต่อกับไพโรจน์น้อย
ยกที่2ครับ คู่ชิงแชมป์มวยสยาม33 โล แดงหล่อเฟี้ยวน้ำเงินกุมารเพชร ดูแล้วน่าจะ วงในเป็นหลักแล้วครับคู่นี้
เก่งเจอเก่งนะครับคู่นี้เก่งทั้งคู่ หล่อเฟี้ยวก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ เอาปะทะกันครับ บังแล้วสาดแข้ง หล่อเฟี้ยวถึงตัวแล้วมีแกจะสับศอกครับ กุมารเพชรก็บล็อกแขนไว้ก่อน เหลี่ยมเขายังกินกันไม่ลง ตียังไม่ได้ตียังไม่ถนัด
เนี่ยหล่อเฟี้ยวขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับ กุมารเพชรก็ดึงตัวหลบก็ออกแข้งดักแข้ง วงในก็ไล่แขนกัน ใช้ความแข็งแรงแล้วก็ใช้เหลี่ยมครับ นี่ยังตีกันไม่ถนัดครับกรรมการก็แยกมา อ้าวเดินนี่ครับหล่อเฟี้ยวตัดล่างฝังเอาไว้ครับฝังเอาไว้ตีได้ไหม กรรมการ
ข้างเชือกครับกรรมการต้องแยกอยู่แล้ว
แยกมาก่อนอ้าว ฮะ
ติดเชือกครับอามา ขยับดัน ยกขับไว้ก่อนครับหล่อเฟี้ยว กระแทกหมัดซ้ายวัดระยะกุมารเพชรตั้งศอกจับล็อกไล่สร้างจังหวะตี ตีได้หนึ่งทีครับติดเชือก หล่อเฟี้ยวลุยต่อ ตีมาครับ
เนี่ยมวยของส.รุ่งศักดิ์นี่จะทรงแบบนี้เหมือนกันเละทุกคนเลยนะฮะ วงในก็ไล่แขนค้ำแทงปักศอก ตีกันไม่ได้กรรมการก็ แยกมา เดินครับ
เกม
ไม่มีเกียร์ถอยหลัง ตั้งแทงครับ ใช้ความยาวครับให้เป็นประโยชน์
หมดยกที่สอง โอ้โห เกมยัง
มากัน พร้อมเพรียงครับ รองออฟสารคามปอนหนุ่ยยโส นะเสมเดินสาย
ครับ
นี่ มีมวยที่ไหนไปที่นั่นครับไปทุกที่ครับ
วันนี้พี่น้องแฟนมวยโชคดีจริงๆครับ ดูมวยฟรีฮะ มวยดีๆด้วย แต่ละคู่ครับมาแต่ละค่าย ยกที่สามชมต่อครับ
ดูลุ้นกันต่อครับ จบ5 ยกแล้วใครจะคว้าแชมป์มวยสยาม ยกนี้ยก3น่าจะลุ้นกันแบบหนังชีวิตแล้วครับ เพราะว่าใกล้เคียงกันมาก
ใช้ความสูงความยาวครับ แต่ใช้วิธีค้ำยันนะ ของกุมารเพชร
ทรงนี้เป็นของแบบสอลูกสั่งเนี่ยทรงนี้ทุกคนเลยพี่แกผมดูการชกนะซุปเปอร์ไม้ก็ต่อยแบบนี้
เทรนเนอร์คนเดียวกัน
แบบนี้เลย
ดูครับค้ำยันตี ตี หล่อเฟี้ยว ต้องไล่ต่อแล้วครับหล่อเฟี้ยวถอยหลังไม่ได้หล่อ ดักแทงขวาก่อน ดักแทงขวาแทงซ้ายแทงซ้าย มายกแทงซ้ายแทงซ้ายหล่อเฟี้ยวก็จะดูครับกันไว้ก่อน จังหวะโต้ไม่ทันครับ
โอ้แทง เนื้อเน้นๆไป 4-5 จึกเลยนะพี่แก ใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ครับนี่มีศอกระยะประชิดด้วยครับ กุมารเพชร
ยก3เท่านั้นครับ
ฮะ
ยก3อยู่หล่อเฟี้ยวไม่ยอมครับแทงขวา ลุงเพชรแทงซ้าย อยู่ข้างเชือกครับอยู่ข้างเชือกแยกแยกแล้วต้องหยุดครับ มาอีกมุมหนึ่งแล้วคุณสุนนท์
ฮะ นี่ครับไล่แขนกดมา ดันแทง โอ้โหครับ ดูเกมของ น้ำเงินนะจังหวะ กดแล้วก็ค้ำ ดักศอก หล่อเฟี้ยว เป็นยังไงครับ
ลองออสครับ
ยกนี้
ลองออสก็
หมดยกที่3
ทำงานตลอดครับ
ท่านผู้ชมครับ
3 กิโลกรัม หล่อเฟี้ยว ส.จ.ไบร์ทบ้านบึงครับ มุมแดงน้ำเงินกุมารเพชร ส.รุ่งศักดิ์ เราเห็นแล้วนะครับ3 ยกแต่ว่ายังสรุปไม่ได้นะพอมวยเรา
ยังชงขึ้นมานี่โป้งปังเปี้ยงป้างขึ้นมานี่ชีวิตเปลี่ยนได้นะ
มวยไทยเขามีลูกแก้ลูกกันครับคุณสุนนท์
ครับ
ฉะนั้นก็โอกาสที่จะ เปลี่ยนเกมไปมาได้ตลอดนะครับ ต้องแก้ให้ได้ครับ
แต่มวยที่จะพลิกเกมไวๆนี่ส่วนมากจะเป็นมวยหมัดพี่แก
ครับ
นะส่วนมากนะเป็นรอง50
มวยหมัดนี่
100ระบาทอย่างเงี้ยพี่แก เปี้ยงเดียวนี่
ตอนนี้ใครเป็นต่อเป็นรองก็ดูเอาครับยกที่4
หลับเลย หมัดเนี่ยสำคัญนะเวลาเป็นรองเยอะๆ
นี่ฮะหล่อเฟี้ยวแต่เน้นทุกอย่างเลยครับ กดลากออกมาหล่อเฟี้ยวตี ตีได้ไหม หล่อเฟี้ยวหาเหลี่ยมตี มีทั้งขวางครับขวาบ้างครับ เริ่มขยับแล้วครับหล่อเฟี้ยว เกียร์หลังไม่มีคุณชนนท์
ก็อยู่ที่ทีมงานของ
โอ้โหโดนแล้วครับ
หล่อเฟี้ยวแล้วว่าจะแก้ ลูกขวางแบบไหนอ่ะ
ฮุกซ้ายครับหล่อเฟี้ยว
เนี่ยมีฮุกซ้ายเสริมมาเนี่ย
ตี หล่อเฟี้ยวกดคอได้กดคอได้ตี เอาตีเหน็บเหน็บครับ ไม่ได้แต่ก็ตีเหน็บไว้ก่อน
เวลายังมี เนี่ยฮุกซ้ายเสริมมาครับ หล่อเฟี้ยว จะเข้าจุดโฟกัสไหมครับ กุมารเพชรเขาก็ดักศอกไล่แขนกดลงมา
เอาแล้วครับ กุมารเพชรก็พยายามจะถอดเหมือนกันครับสร้างจังหวะในการตี ก็เริ่มยกระดับขึ้นมาแล้วครับยกนี้ เฟี้ยว
เนี่ยเสริมหมัดเสริมหมัดกับแย็บซ้าย
โอ้หัวใจแกใหญ่กว่าตับอีกนะหัวใจใหญ่กว่าตับฮะ โอ้แกเห็นช้างตัวเท่าแมวครับ สไตล์ของหล่อเฟี้ยวฮะ กุมารเพชรก็ กระชากออกมา ใครจะเร่งได้ฮะคันเร่งของใครจะเหยียบขึ้นกว่ากันเนี่ยยกนี้
นักมวยต้องมีหลายก๊อกก็มีก๊อกเดียวไม่ได้
มุมนี้ระวังลื่นด้วยครับมุมลื่นด้วยครับ ครับ นี่น่าเอ้าล็อก
แม่วันนี้นี่ยังไม่มีใครแตกเลยนะครับ ยังไม่มีแผลแตกครับ
ยังไหวฮะ
หมดยกที่ 4
หมดยกที่ 4แล้วฮะ ใกล้ความจริงเข้ามา เดชพันธ์เป็นประธานชมรมมวยสยามภาคกลางและภาคตะวันออกครับ ยังครับ ยังไม่จบยก 5รอกรรมการชูมือนู่นนะค่อยดีใจครับ ยกสุดท้ายครับ หล่อเฟี้ยวแดงน้ำเงินกุมารเพชร ก็เป็นฝ่ายไล่เหมือนเดิมฮะกุมารเพชร แต่ยกหนึ่งถึงยกนี้เกตหน้าอย่างเดียวครับ
ยกนี้พิเศษหน่อยคือ เดินเร็วขึ้นครับ หล่อเฟี้ยว กุมารเพชรก็ชกทรงเดิมครับ ใช้การตั้งรับ แล้วก็ใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์นะ หมัดมาแล้วครับหมัดมาแล้วครับหล่อเฟี้ยวทำเป้าเจอไหม
อยู่ในเกมรับนะครับกุมารเพชร ความสูงความยาว
ครับ
มือดันคำยันเอาไว้ครับ เอามาล็อกข้างในนี่โดนยากเลยครับ
ต่อยตามแผนเลยฮะ ทางด้านกุมารเพชรเนี่ย
เล่น หมดคำยันนี่ฮะ ความสูงความยาวนี่
เขาเรียกว่า ความยาวให้เป็นประโยชน์ไงพี่แก
แต่เป็นเป้า
หล่อเฟี้ยวก็พยายามแล้วฮะ
เคลื่อนที่แล้วครับ ถีบอย่างเดียวตอนนี้ จากออกซ้ายออกขวาแล้วถีบซ้าย ขาไม่ตายฮะ
หล่อเฟี้ยวก็พยายามหาจุดเปลี่ยนครับเนี่ยมีเตะขาเสริม สลับ กับลูกสวิงซ้ายแต่มันยังไม่เข้าโฟกัสอะพี่แก ฮะ
อะไร
เนี่ยลูกสวิงซ้ายเนี่ย
แก พยายามจะต่อยอยู่นะหล่อเฟี้ยวฮะ
คู่นี้
จังหวะต่อยนี่ จังหวะ
คงไม่มี
ได้น้ำหนักยังไม่ดีพอ
คงไม่มีประกาศผลคะแนนมั้งเนาะน่าจะยกเลย
เวลาเหลือน้อยแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญหนังม้วนเดิมไม่รองครับ ท่าน พันตำรวจโทการกนิษฐ์จงประเสริฐ นะครับท่านรอง รอง ผู้กำกับกองกำกับการ4ให้เกียรติคาดเข็มขัด มาทางท่านนิดนึงครับอยู่มุมแดงครับอยู่มุมแดงท่านขึ้นมุมแดงนะ โอเคครับ นี่คือรางวัลของผู้ชนะ เข็มขัดแชมเปี้ยน3 กิโลกรัมนะครับ เอาอีกทีครับปรบมือต้อนรับท่านพันตำรวจโทการกนิษฐ์จงประเสริฐอีกครั้งหนึ่งครับเรียนเชิญครับขอบคุณครับ ขึ้นมาก็รอเหมือนเดิมนะ